เคยเดินขึ้นบันไดมันเสียวป๊อแป๊บ หรือเวลาเดินบิณฑบาตมันเสียวมันมันเจ็บ มันขัด
ค่ะ
ก็ดีขึ้นหาเดินบิณฑบาตเนี่ย ก็ไม่เป็นอะไรเดินได้คล่องแคล่ว แล้วดีใจด้วยที่ เราจะได้พูดความจริงกันเออว่าค่วามจริงมันเป็นยังไงยังไงก็ให้มันให้มันเป็นทานทานต่อเขาคนต่อไปว่าเออเขาที่เขากำลัง
ค่ะ ใช ค่ะ
สนใจแต่ยังตัดสินใจไม่ได้เขาจะได้ตัดสินใจได้ว่าเออเขาหายจริง เออเขาหายจริงเอออันนี้เขาหายจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เออเขาหายจริงๆ
หลวงตาก่อนที่หลวงตาจะมาเจอดีบูนนี่มีคนแนะนำหลวงตามาเหรอคะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีนะคะ
ฉันเปิด YouTube ดู
อ๋ออยู่ใน YouTube ใช่ไหมคะ
เอ่อดูเปิด YouTube ดูเอ๊ะไปเจอ
ค่ะ อืม
เออไปเจอทีแรก แล้วก็มีพระอะไรหลวงตาอะไร
หลวงตายาวอยู่จังหวัดลพบุรีค่ะ
เออนั่นอ่ะ เออแกก็บอกว่าแกเคยเดิน เดินเดินเส้นนะ <coughs> เดินเดินเดินเส้นหนึ่งแกไปไม่ไหว
ใช่
ยี่สิบบาทนี่แกไปไม่ไหวแล้ว และตอนนี้แกเดินเป็นกิโลด้านไปได้
ค่ะ
เกือบหมดมันก็ดีขึ้นเยอะ แล้วหลังจากนั้นฉันก็สั่งมาอีกชุดหนึ่งเออก็ดีขึ้นมาทุกวันนี้รู้ดีสึกรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นมากเลยเพราะว่า เออจากเข่าเคยเดินขึ้นบันไดมันเสียวป๊อแป๊บ หรือเวลาเดินบิณฑบาตมันเสียวมันมันเจ็บ มันขัด
ค่ะ
ก็ดีขึ้นหายหายหายเป็นหายแบบว่าหายแบบปิดทิ้งไปเลยว่างั้นเถอะหายดีมากเลยหายหายหายสมใจที่ตั้งใจไว้เลยว่าหายเพราะว่าฉันนี่มันก็เหมือนหนูลองยา
ค่ะ อ๋อค่ะ
เออเป็นหนูลองยากองยาเป็นตันเลยแหละกองยาเป็นตันนะหมดเป็นแสนแสนเพราะเรื่องข้อเข่าเรื่องหัวใจเรื่องกำลังกายอะไรเนี่ยก็ลองมาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันก็ ไม่ดีขึ้นมันดีดีชั่วคราวดีชั่วคราวเดี๋ยวมันก็เป็นอีกดีชั่วคราวแล้วมันก็เป็นอีก
ไม่ดีขึ้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมดหมดเป็นแสนแสนนี่ก็มาหายมาหายดีบูนเนี่ย
ก็วูบลงกับพื้นอ่อนไปทั้งตัวมือไม้หงิกเนี่ยปากคอเขียวเบี้ยวหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเป็นอัมพฤกษ์อะ
ไม่ก่อนหน้านั้นแม่มีอาการ
ไม่เคยเป็นไม่เคย
ปวดอยู่แล้วเหรอ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
แต่แต่ผ่าหลังก็ผ่าอยู่ผ่ากระดูกทับเส้นแต่ว่าเดินได้อะไรได้เนาะ
อ๋อ ค่ะ
ก็มีนิดหน่อยแต่ตอนนี้มันโล่งไปหมดแล้ว ได้กินตัวนี้มันดีมันดีกระทั่งกระดูกทับเส้นกระทั่งหัวเข่าอะไรมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อีกไม่นานเดินได้
หนูก็นานเดินได้
จ้ะ
ไม่อันนี้คือเดิมอยู่แล้วอ่ะเคยผ่าตัดหลังมาแต่ก็คือทำงานได้ไปได้ปกติใช่ไหมคะแม่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แต่มีอยู่อยู่มันก็รู้สึกว่ามีอาการเกร็งใช่ไหมคะแล้วก็
จ้ะเก่งปากเบี้ยว
ปากเบี้ยวมือหยิก
น้ำลาย แบบอ้าไม่ได้เลยปากหนักหมดหนึกหมดเลย
ค่ะตอนที่แม่เป็นอ่ะมันเป็นอยู่ที่ไหนเป็นแบบเนี้ย
เป็นข้างนอกนู่นข้างถนน นี่
กำลังเดินเข้าบ้านมาใช่ไหมคะหรือว่าไง
กำลังหิ้วของ
กำลังหิ้วของมา
จ้ะหิ้วของก็ก็เป็นท้ายรถมอเตอร์ไซค์เลย
อ๋อค่ะ อันนี้คือนั่งตอนนั้นคือที่เป็นนี่คือนั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาในหมู่บ้านเหรอแม่
จ้ะจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วก็ทรุดลงกับข้างหลังเลยอ่ะแต่ไม่ได้ล้มทรุดลงอ่อนไปทั้งตัวเลย
อ๋อ จะไม่รู้ ค่ะ
แบบตาเตอลายหมดเลย
ค่ะ
แล้วคนก็หามก็ไปข้างในแล้วก็รถกู้ชีพมารับ
อ๋อ
ดีอะไม่มีแล้วเป็นครึ่งตัวแล้วเดินเหินก็ไม่ได้มือก็หงิกอยู่อย่างเงี้ยตลอดชีวิต หมอบอก
อ๋อ ค่ะ แล้วทีนี้แม่อยู่ที่โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลนานไหม
ประมาณหกวัน
ประมาณหกวันแล้วเขาก็ให้กลับมา
จ้ะ
กลับมาก็คือมานอนอยู่นี่ตลอด
กลับมาก็อ่อนไปทั้งตัวเลยต้องรถคนอุ้มเป็นแถวรถเข็นเข็นเข้ามา
อ๋อ ค่ะ
เข็นเข้ามาเลยอ่ะแบบอ่อนไปหมดเลยอ่ะเดินล้มแผลล้มแผลเลยอ่ะ
จ้ะ ค่ะ มันคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
จ้าข้าวก็ป้อนกินอ่ะ
ค่ะ แล้วตอนที่แม่เป็นใครดูแลแม่
ตอนนั้นไม่ได้อยู่ตอนนี้ไปอยู่กับลูกชายฝั่งนู้นพอค่อยชั่วแล้วกลับมาอยู่นี่อยู่คนเดียวตอนนี้อยู่คนเดียวกินนี่แหละ
อ๋อ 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 ก็นะคะ
ก็ดีดีขึ้นทำกับข้าวทำอะไรได้แล้วมือไม้หยิบได้ซักผ้าซักอะไรได้หมด
ค่ะ อ๋อ ค่ะแม่
สามที่สี่มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆบันไดก็ขึ้นไม่ได้เลยต้องเอามือเท้าอย่างเงี้ยเดินก็ต้องจับกดแกกกดแกกไปตลอดเดี๋ยวนี้
อ๋อ จ้ะ ค่ะ
จับมั่งไม่จับมั่ง
ค่ะ นะคะ
พอหัวเข่ามีแรง
ค่ะ พอทานไปแล้วรู้สึกว่ามันมีกำลังมันมีแรงเลยเหรอแม่
ตอนเนี้ยมันดีขึ้นเยอะแยะแล้ว
คือดีขึ้นตามลำดับใช่ไหมคะ
จะหมด จ้ะจากเม็ดที่สามที่สี่ดีขึ้นเรื่อยๆคิดว่าพิการนะสิตลอดชีวิตอ่ะคิดว่าพิการร้องไห้ตลอดเลยกูทำไงไว้อยู่อย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
จาก ค่ะ จากคนเคยทำงาน
ก็ กลับมาจากบ้านลูกชายมาอยู่นี่ก็ตัดสินใจซื้อนี่แหละ
ค่ะ
สั่งเองเลยมีเบอร์โทรลองดูเขาบอกสองวันถึงอะไรเงี้ยก็สั่ง
ค่ะ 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 แล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์นะคะ
เม็ดสองเม็ดยังไม่เห็นเราที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม มันดีขึ้นยังไงแม่ มันรู้สึกว่ามันมีกำลังเหรอคะ
มีกำลังแล้วมือไม้มันแบอะไรหมดเลยอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ จากที่ว่ามันหงิกๆเข้าอย่างเงี้ย
มัน จะหงิกอย่างนี้เลยหงิก
เรารู้สึกว่ามันคลายตัว
เขียวเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ตอนนั้นแม่พูดไม่ชัดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ชาเลยอยู่บานปากคอเบี้ยวหมดเลยปากก็หนักอืม
อ๋อ ค่ะ แล้วทีนี้ อ่า เรื่องพูดอ่ะมันชัดเจนถือว่าปกติเลยนะ ตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาว่ามันแบบ
จ้ะ
พูดไม่ชัดหรืออะไรเลยนะแม่
จ้ะ มือก็กินข้าวไม่ได้กินมือเนี่ยตอนนี้มือกินข้าวได้แล้ว
ตอนนี้คือทำกับข้าวทานเองได้หรือยัง
ทำ จะอาบน้ำเองได้ซักผ้าเองได้หมด
อ๋อนะแม่ ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมคะแม่แบบนี้
ก็ก็น่าจะ
นะ
เหมือนเริ่มต้นใหม่หรือจ้ะ
ค่ะ
<laughs> ก็ไม่คิดว่าจะเจอแบบมันลองมาเยอะแยะเลยอะกระปุกกระเปิกยังอยู่เลยแต่มันก็ไม่ได้ผลอะนะซื้อทีไม่อยากพูดเยอะอะแต่ว่าไม่ได้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากไหมแม่ว่า
อืม มันอาจจะเกินคุ้มมั้ง
เกินคุ้มใช่แม่นะคะ
เพื่อชีวิตเรานะพูดถึงว่าเนาะเราทำมาหากินได้เราหายแล้วทำมาหากินได้เนาะ
จ้ะ ค่ะ
ถ้าเราเป็นอัมพฤกษ์อย่างเงี้ยโอ้ตลอดชีวิตเลยใครจะดูแลทำมาหากินก็ไม่ได้
จ้ะ
มือก็หยิบอะไรไม่ได้เลย
จ้ะ
หยิบอะไรไม่ได้อ่อนไปหมดเลยตอนนี้หยิบได้หมดแล้วเนี่ยตะโกงตะกร้าหยิบได้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยหยิบได้หมดแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวละ
อ๋อจ้ะแม่นะคะ ค่ะไม่ร่วง
มันช่วงเวลาไม่กี่วันเองอ่ะ
ค่ะ นะคะ
คือมันดีอ่ะ
ค่ะ
ตรงไหนไม่ได้จ้างจากความเป็นจริงของตัวเรานี่แหละเป็นมาเนี่ยลุกก็ลุกไม่ได้ลุกล้มแผะล้มแผะเลย
จ้ะ จ้ะ
เชื่อไหมขนมอยู่ใกล้ๆก็แกะกินไม่ได้เดี๋ยวนี้แกะได้หมดแล้ว ที่อื่นเขาไม่กล้ามาสัมภาษณ์อย่างนี้หรอกเพราะของเขาอาจจะไม่ได้ เป็นอย่างนี้อืม
จ้ะ จ้ะ